เอาล่ะเดี๋ยวก็อยู่กับช่อง
เขาเวลาเขาหิวข้าวเขาก็กิน
Føxy høbbies Dc สอง เหมือนเดิมเดี๋ยวครั้งนี้จะมาการเล่นเกมไซแอนเหมือนเดิม
เขาไม่กินกาแฟ
ไซแอนจากเกม บอลเทลหรือเปล่าไม่ค่อยแน่ใจ
อ้วนเลยแล้วดูแล้วดูร้านกาแฟ
ใครที่รู้ก็สามารถ
น้ำจิ้วจิ้วเลยเออก็ดีนะ
บอกหน่อยนะ ตอนนี้ก็โหลดโหลดได้ที่ Play Store ก็ได้
กาแฟ
ขออนุญาตนะ
ร้อน
เอาล่ะตอนนี้ก็ทำการเสร็จแล้วเดี๋ยวนั้นเดี๋ยวครั้งนี้เราจะไปเล่นเกมกันเลย
ถ้าเราซูมมันถอยหลังได้ อืม
คลิกเข้าไปเลย
ถ้าเกิดว่าซูมมันถอยหลังได้ถ้าไม่ซูมมันถอยหลังไม่ได้พี่เจลองทำดู ถ้าถ้าเกิดว่าไม่ซูมอะแต่ว่าถ้าซูมมันถอยหลังได้ เขาทำแบบ เออ เขาหายไปไหนให้มันนั่งระวัง
โอเค คลิปนี้อาจจะมีเสียงรบกวนก็ต้องขออภัย
ได้
เออโดนได้ไงอ่ะ
ยังมีอะไรจ้าที่กันในนัดกาสิโน
ไม่ทุกคน
เอานอก
รีเซ็ตเลย
ปูดติราริงรินราริงรูเดตันตาตี อุ้ยชอบเอ็นหลังดิ ไม่เล่นแล้ว
เราต้องกดไปเรื่อยๆ
อุ้ยทำไม
เฮ้ยโดนได้ไงขี้โกงคาร่าขี้โกง ไม่นะทุกคน ไม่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 มันไม่ยุติธรรมเลยอะทุกคน
ไอ้เรื่อง
ไม่เล่นและคาร่าขี้โกงเกินไปอะ
ชื่อว่าเบล ใช่แหละมันมีคนนึงชื่อว่าเบลใช่ไหม
ทำไมมันโกงจังเลยอะ
ก็เลยแบบมันก็ใช่ไหม
โคตรขี้โกงเลย
เขาอะ
อืม
อย่าอย่าอย่ามาบอกมันมันทำแบบนี้เขาก็จี้เขาแบบ เขาจะมันมันรู้ว่าเขาไล่ใช่ไหมมันก็จี้ให้เขาลง
เอาเราก็ช่วยช่วยกันติดตามกันหน่อยนะเผื่อมีคลิปแบบ คลิปสนุกเข้ามาไงแต่ว่าไม่รู้
ไอ้เบล เนี่ยเขาผู้ชายดิ
บางทีอาจจะมีคลิปปั้นดินน้ำมันก็ได้
นั่นแหละแล้วทีนี้ก็มันอยู่แถวเดียวกับตอนนั้นเขาก็เดินเดินเดินไปตรงห้องเนี้ย
ก็ต้องรอหน่อยนะ ว่าเดี๋ยวจะต้องสั่งของมาจาก Lazada
นั่นแหละมันจะมีทาง ไม่ใช่มันห้องภาษาอังกฤษ
คอยดูว่าจะสั่งอะไร
แล้วเขาก็ออกมาจากทางนี้ใช่ไหมล่ะเขาก็เดินออกมาเดินออกมาแล้วมันจะมีทางออกนี้ด้วยก็จะมีตรงหน้า
โอเคคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็แค่อย่าลืมกด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะบ๊ายบาย